Honda City e:HEV ใหม่กันชนหน้านะครับ ใหม่ทั้งแผงนะครับ สวัสดีครับ ผมยศวรรณสิริภวัฒน์ครูฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะพามาชม Honda City e:HEV RS ใหม่ Minor Change คันนี้ครับผม มีอะไรใหม่กันบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ Honda City e:HEV ใหม่นะครับผมนี่รุ่น Minor Change สิ่งที่ปรับมาจากรุ่นเดิมนะครับ ก็มีกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าลายใหม่กันชนหน้านะครับ ใหม่ทั้งแผงนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ RS เองนะครับ โลโก้นี้ก็เป็นโลโก้ใหม่เช่นกันนะครับ นี่ดูเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ตัวล้ออัลลอยครับ ล้ออัลลอยคันนี้ก็จะเป็นลายใหม่สีใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นสีรมดำนะครับ กับสีดำดูเพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ นอกจากตัวกันชนหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้าที่เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นแล้วนะครับ ตัวสเกิร์ตข้างคันนี้ก็ให้มาด้วยนะครับ Honda City e:HEV RS คันนี้มีสเกิร์ตข้างด้วยครับผมก็รับกับกันชนหน้าแล้วก็กันชนท้ายเป็นอย่างดีครับ แล้วก็มีตัว Honda Sensing นะครับที่เดิมมีอยู่แล้วรุ่น ปัจจุบันครับตัว Minor Change ก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็กล้อง Honda Lane Watch นะครับ สำหรับ Honda City e:HEV RS นะครับก็จะมีกระจกมองข้างนะครับเสาอากาศครีบฉลาม แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับที่เป็นสีดำนะครับ ดู เป็นความเป็นสปอร์ตนะครับ นอกจากนี้ครับ ที่กันชนหลังนะครับ ก็จะมี diffuser หลังนะครับ ดูสปอร์ตมากๆครับผม ตรงนี้ กันชนหลังก็ปรับใหม่นะครับ มี diffuser หลังมาด้วยนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ต แล้วก็รับกับสเกิร์ตข้างมาเลยครับผมดูสวยงามมากๆ แล้วก็ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมเมื่อเปิดประตูออกมา ภายในนะครับผมก็จะเป็นภายในห้องโดยสารเป็นสีดำนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังคันนี้จะไม่ใช่หนังกลับแล้วนะครับคันนี้จะเป็นตัวหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ที่คอนโซลกลางครับจะมีตัวแอร์นะครับ แล้วก็มีตัวช่อง USB นะครับ USB ตรงนี้เป็น Type C นะครับ เป็น2ฝั่งอย่างนี้ ก็เปิดได้นะครับ โอเค นี่ครับตัวเบาะ เข็มขัดนิรภัยก็ 3.3 ตำแหน่งครับผมมีที่เท้าแขนตรงกลางพร้อมที่วางแก้วน้ำด้วย นะครับ ไปดูห้องโดยสารด้านหน้าครับ ตรงนี้ห้องโดยสารด้านหน้าครับผม ก็มีการ ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาครับนี่ คอนโซลกลางนะครับคอนโซลหน้านะครับก็ตกแต่งเป็นสีแดงนะครับ สวยงามมากครับวัสดุคล้ายๆโลหะเลยนะครับ อันนี้ Honda City e:HEV RS ใหม่ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ Honda City e:HEV RS Minor Change คันนี้ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจรถยนต์ Honda City e:HEV คันนี้ หรือ Honda รุ่นใดก็แล้วแต่ครับ ติดต่อมาได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ